สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเป็นเช้าวันใหม่ครับ ก็บรรยากาศอันนี้นะครับ อันนี้บรรยากาศสำหรับตอนเช้านะครับ เนี่ยครับ หมอกเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ วันนี้มีสาระเล็กน้อยให้กับชมดูนะครับ รถตักสามคันนะครับ มีอาการยังไงบ้างนะครับ ที่มาจอดอยู่ในกะลานะครับ เนี่ยครับ ปัญหาหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มาดูด้วยกันมีอะไรบ้างครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ครับ เช้านี้ก็คันนี้นะครับ ทำการตัดเปลี่ยนแคลหน้านะครับ เนี่ย รอยจอดก็ยอดเยี่ยมมากเลย แต่นี่ยังเก็บงานยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เนี่ย เพื่อนจอดตัดดีๆ แล้วก็ใส่เจาะรูนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นงานที่หนึ่งนะครับ มาดูงานที่สองนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ งานที่สองนะครับ ก็ยางรั่วนะครับ เนี่ยครับ เกิดการทำให้ยางผ้าพันคอนะครับ เกิดการพับใส่กัน แล้วก็ทำให้มันบีบ ก็เลยทำให้ยางรั่วนะครับ เนี่ยครับ ที่วิธีการแกะยางนะครับ ก็เอาจากนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ออกแล้วก็เอาตัวนี้ออก บางคันก็ติดมากนะครับ อันนี้คันเบอร์ 6 นะครับ เนี่ย คันเบอร์ 4 เหมือนกันนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีรถจะใช้งานนะครับ ก็เลยรอนะครับ ประมาณ 8 โมง ก็จะทำการเอายางมาใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็สดใสมากนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากกับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ยางนะครับ อันนี้เพราะว่าเอาเข้าใน เพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกนะครับ ก็เลยเอาเข้าในก่อนครับ อันนี้ก็ฝนก็ เนี่ยครับ อยู่ในป่านะครับ นะครับ คลิปนี้ไม่มีมากครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ